การทิ้งของมีค่าหรือช็อกโกแลตไว้ในรถนั้นไม่ฉลาดเอาซะเลย แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่คนมองข้ามไป นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังก่อนจะออกจากรถ อย่างแรกคือกระป๋องแอโรซอล ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ฉีดผม น้ำยาดับกลิ่นกาย กระป๋องสเปรย์พ่นสี อุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน ที่ด้านหลังกระป๋องพวกนี้ คุณอาจจะเห็นคำแนะนำเรื่องอุณหภูมิบอกไว้ ทำตามด้วยสิ เพราะนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ กระป๋องพวกนี้มันมีความดันอยู่ มันจะไวต่ออุณหภูมิมาก สิ่งที่อยู่ในสารแอโรซอลอาจขยายตัว แล้วก็อาจจะทำให้มันแตก แล้วกระป๋องก็จะระเบิด อุณหภูมิที่มากกว่า 48 องศาเซลเซียสนั้นน่ากังวลแล้ว และมันก็ร้อนขนาดนั้นได้ในรถของคุณ ในวันที่อากาศร้อนจัด นักวิจัยจากอเมริกาได้ค้นพบว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ที่รถจะเปลี่ยนเป็นโรงงานเหงื่อท่วม ในวันร้อนๆวันหนึ่ง ภายใน 1 ชั่วโมงที่รถจอดกลางแดด อุณหภูมิสามารถพุ่งไปได้ถึง 35 องศาเซลเซียส หรือสูงกว่านั้น และมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 46.6 องศาเซลเซียส ดังนั้นถ้าคุณอยากให้รถอยู่ในสภาพดี และยังวิ่งได้ เอากระป๋องแอโรซอลติดตัวไปด้วย ของอย่างที่ 2 คือครีมกันแดด ครีมกันแดดสำคัญต่อผิวคุณ เพราะมันจะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆที่ซับซ้อนต่อผิว และป้องกันไม่ให้ผิวแก่กว่าวัยจากแสงอาทิตย์ ซึ่งประกอบไปด้วยรอยย่น ผิวหย่อนคล้อย และจุดด่างดำ แต่เมื่อคุณทิ้งครีมกันแดดไว้ในรถ มันจะเจออุณหภูมิสูง และจะลดอายุการใช้งานของมัน หากคุณเจอว่าครีมกันแดดเสียแล้ว คุณอาจจะได้กลิ่นแปลกๆ ตอนเปิดฝามันออกมา อีกอย่างคือความร้อนอาจทำให้ฝาเปิดออก และครีมเหนียวๆด้านในก็จะไหลเลอะทั่วรถกฎเดียวกันนี้ใช้ได้กับลิปสติกและเครื่องสำอางอื่นๆด้วย อันต่อไปคือขวดพลาสติก มี 2 เหตุผลว่าทำไมคุณไม่ควรทิ้งมันไว้ในรถ 1 คือขวดพลาสติกสามารถทำหน้าที่เหมือนเลนส์ได้ โดยจะเป็นเหมือนแว่นขยาย ขยายลำแสงจากแสงอาทิตย์ แล้วก็จุดไฟให้ติด หน่วยดับเพลิงในโอคลาโฮมาได้ทำการทดลองและยืนยันแล้วว่า อันตรายของไฟนั้นเป็นเรื่องจริงจัง เดวิด ริชาร์ดสัน จากแผนกนั้นได้กล่าวว่าไฟติดได้จริงหากลำแสงนั้นพุ่งตรงและนิ่งมากพอ เหตุผลที่ 2 คือมันเกี่ยวกับสุขภาพคุณ ขวดพลาสติกหลายๆขวดจะมีไบสเฟนอลซึ่งเป็นสารประกอบที่เป็นพิษ ระดับ BPA สามารถพุ่งสูงขึ้นได้เมื่ออยู่ในอุณหภูมิสูง และอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายคุณ และมีโอกาสที่สารเคมีจะเข้าไปในน้ำดื่ม หากคุณทิ้งขวดไว้ในรถ โอ้ พวกถ่านด้วย มันสามารถเสื่อมประสิทธิภาพได้ และทำงานไม่เต็มกำลัง เวลามันถูกทิ้งไว้ในรถ คุณสามารถซื้อใหม่แล้วก็แก้ปัญหานี้ได้ แต่มันจะไม่ง่ายเลยในการแก้ปัญหาถ่านไหลเยิ้ม หรือถ่านแตก มันจะไม่ดีต่อสุขภาพคุณด้วย เพราะกรดในถ่านมันอันตรายเวลาเราสูดดมเข้าไป และมันกัดกร่อนได้ทุกอย่าง แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับอุณหภูมิสูงๆอีกนั่นแหละ ผู้ผลิตถ่านแนะนำว่าให้เก็บถ่านไว้ในอุณหภูมิห้อง ข้อเท็จจริงนี้เกี่ยวกับแบตเตอรี่อยู่ส่วนหนึ่ง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ คุณเคยรู้ไหมว่ามือถือของคุณร้อนแค่ไหนเวลามันโดนแดด คุณกำลังขับรถอยู่ แล้วก็ดู GPS บนมือถือ แค่สถานการณ์แบบนี้มือถือคุณก็ร้อนได้แล้ว แล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่มันโดนแดดส่องอยู่หลายๆชั่วโมงล่ะ บริษัทมือถือไม่แนะนำเลยที่ให้ลูกค้าทิ้งมือถือไว้ในรถ เพราะมือถืออาจจะดับไปเอง เสียหาย หรือแบบว่าระเบิดตู้มเลย ของส่วนตัวก็เป็นอีกอย่างที่ต้องคำนึงถึงให้มาก กระเป๋าเงินหรือกระเป๋าถือคืออย่างแรกเลยที่คนคิดถึง แต่ว่าพาสปอร์ตหรือเศษเงินทอนเล็กๆน้อยๆที่คุณทิ้งไว้ข้างที่นั่งผู้โดยสาร บางทีก็ดึงดูดโจรได้มากพอแล้ว อย่าให้ของแบบนั้นมีคนสังเกตเห็น อย่างเช่นเอามันไปไว้ในกระโปรงหลัง แทนที่จะไว้ตรงที่นั่งด้านหลัง ข้อ 7 นั้นยังเกี่ยวข้องกับโจรด้วย ชีวิตบางทีก็ยุ่งเหยิง และเราก็เข้าใจได้หากคุณไม่สามารถทำความสะอาดรถได้บ่อยๆ แต่การเอาขยะไว้ในรถก็เป็นความพลาดอย่างหนึ่งเลย พวกโจรมีแนวโน้มที่จะมองหารถที่สกปรกสกปรก มันคิดว่าเจ้าของไม่ได้ใช้รถบ่อยเท่าไหร่ แล้วต้นไม้ล่ะ เรารู้ว่ามันไม่ปกติอยู่แล้วที่จะเก็บพืชไว้ในรถทุกวัน แต่ว่าบางทีเราก็ต้องย้ายต้นไม้บ้างก็มี ความร้อนในรถสามารถทำให้ต้นไม้ขาดน้ำได้เลย ยาต่างๆก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรทิ้งไว้ในรถนานเกินไป อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนานๆในรถคุณสามารถลดประสิทธิภาพของยาคุณได้ ทางการแนะนำว่าให้เก็บยาไว้ที่อุณหภูมิ 15-25 องศาเซลเซียส ในที่แห้งและเย็น เอกสารสำคัญที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของคุณก็ไม่ควรทิ้งไว้ในรถเช่นกัน ตัวอย่างเช่น แบบฟอร์มกรอกภาษี เอกสารการเงิน และทรานสคริปต์ผลการเรียนของโรงเรียน โจรสามารถปลอมแปลงหรือขโมยตัวตนของคุณ โดยใช้ข้อมูลอันมีค่าเหล่านี้ได้ อาหารและเครื่องดื่มด้วย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าไม่ควรทิ้งของกินที่ไปซื้อมา หรือของเหลือใดๆในรถร้อนๆ มากกว่า 2 ชั่วโมง หรือแค่ชั่วโมงเดียวก็พอ เมื่ออุณหภูมิสูงกว่า 32 องศาเซลเซียส กฎนี้ใช้ได้เช่นกันในหน้าหนาวด้วย อาหารกระป๋องต่างๆ ก็มีความเสี่ยงที่จะเสียได้ สมมุติว่าเป็นกระป๋องถั่วหวาน เกิดมันแข็งเป็นน้ำแข็งในรถ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำอัดลม เก็บมันไว้ในตู้เย็นดีกว่า ทิ้งมันไว้ในอุณหภูมิห้อง หากของสิ่งนั้นดูไม่ปกติ หรือมีกลิ่นที่ไม่ปกติ ให้ทิ้งไปเลย ในจุดที่สัตว์จะหาไม่เจอ อย่าพยายามชิมมัน ให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง หากของนั้นมีสนิม หรือมีรอยแตกที่กระป๋อง ก็ต้องลงเอยในถังขยะเช่นเดียวกัน ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ปกติไข่ไม่ควรจะแข็งเป็นน้ำแข็ง แต่สมมุติว่าคุณลืมถุงที่ไปซื้อของเข้าบ้านมาที่หลังรถ แล้วอากาศตอนกลางคืนก็เย็นมากจนไข่แข็ง ให้เก็บไข่ไว้ในตู้เย็นก่อนจะใช้ แล้วคุณควรต้มให้มันสุกเท่านั้น คุณเห็นไหมว่าอุณหภูมิที่เป็นน้ำแข็งทำให้ไข่แดงหนาเหมือนน้ำเชื่อม มันสูญเสียความยืดหยุ่นตามธรรมชาติของมัน และไม่เข้ากับส่วนประกอบอาหารอื่นๆได้ คุณไม่ควรทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ในรถอยู่แล้ว และไม่ใช่แค่เพราะอุณหภูมิที่สูงจัดในรถเท่านั้น แต่มันจะรู้สึกกังวลมากหากไม่มีคุณที่เป็นเพื่อนรักที่สุดของมันอยู่ใกล้ๆด้วย เวลามันหงุดหงิดกังวล มันอาจจะทำอะไรที่ทำให้คนอื่นสังเกต ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นการทำลายที่นั่งหรือการตกแต่งภายในรถ เรากลับมาที่หน้าหนาวกันอีกรอบ หากเป็นไปได้ให้คุณเติมน้ำมันรถไว้มากกว่าครึ่งถัง มันจะช่วยให้น้ำมันไม่แข็งเป็นน้ำแข็ง และง่ายกว่าในการสตาร์ทเครื่อง แล้วออกไปขับบนถนนตอนเช้าๆด้วย ขณะที่คุณมองระดับน้ำมัน ก็เป็นความคิดที่ดีที่จะดูความดันลมยางด้วย ความหนาวส่งผลให้ความดันยางรถยนต์ลดลง ไม่ใช่แค่อุณหภูมิสูงๆเท่านั้น อุณหภูมิต่ำก็สามารถทำของบางอย่างพังได้ด้วย ตัวอย่างที่ดีเลยคือกระป๋องสี มันควรเอาออกมาจากรถในช่วงหน้าหนาว ส่วนผสมของสีนั้นอาจจะขยายตัว แยกชั้น และก่อกันเป็นก้อนได้เพราะความหนาวเย็น หรือพูดง่ายๆ คือ คุณจะใช้สีนั้นไม่ได้อีกแล้ว สภาพอากาศยังส่งผลต่อเครื่องดนตรีที่ทำจากไม้ด้วย เช่นไวโอลินหรือกีตาร์ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความชื้นทำให้เครื่องดนตรีที่ทำจากไม้เปลี่ยนแปลง แตกหรือแยกออกจากเนื้อได้ แว่นตาก็ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงมากๆเช่นกัน ในรถที่ร้อนกรอบพลาสติกก็งอได้ หรือว่าพลาสติกจะเปราะแตกเมื่อมันเย็นทำให้แว่นตาเสี่ยงแตกง่ายกว่าเดิม อย่าทิ้งกุญแจบ้านและกุญแจเปิดโรงรถไว้ในรถ นี่คือสิ่งที่หลายคนทำทุกวันเลย แต่ว่ามันอันตราย มันอาจไปอยู่กับคนที่ไม่ควรมีมันได้ การจะฟังเพลง คนส่วนใหญ่จะเชื่อมโทรศัพท์กับรถ หรือว่าฟังวิทยุ แผ่นซีดีแทบจะไม่มีคนใช้เท่าไหร่แล้วทุกวันนี้ แต่อย่าทิ้งมันไว้ในรถนะ มันอาจจะพังและเสียงเพี้ยนได้ และคุณจะใช้มันไม่ได้อีกต่อไป คุณคิดถึงอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมที่ไม่ควรทิ้งไว้ในรถ